วันสมโภชพระเจ้าผู้เมตตา เราขับร้องว่า พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวานและเมตตาสงสาร เพราะพระเจ้าทรงเมตตาเรามนุษย์จึงอยู่ได้ เพราะพระองค์เมตตา เราจึงได้รับการอภัยครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะพระเจ้าเมตตาเราคนบาปจึงเป็นนักบุญได้ ในพระวรสารนักบุญลูกา พระเยซูเจ้าบอกให้เรามีความเมตตาเหมือนพระบิดาเจ้าสวรรค์ผู้มีความเมตตา พระองค์ขอให้เราอย่าได้ตัดสินคนอื่นไม่ให้เรากล่าวโทษคนอื่น ประการที่สองพระองค์ขอให้เราให้อภัยคนอื่น จากบทพระวรสารนักบุญลูกาข้อที่36ถึงข้อที่37ประการที่สามผู้มีใจเมตตาย่อมเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับพระเมตตา จากบทพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่5ข้อที่7ข้อที่4ท่านอยากให้เขาทำกับท่านอย่างไรก็จงทำกับเขาอย่างนั้นเถิด นี่คือธรรมบัญญัติและคำสอนของบรรดาประกาศก ข้อที่5ท่านจงเป็นคนดีอย่างสมบูรณ์ดังที่พระบิดาเจ้าสวรรค์ของท่านทรงความดีอย่างสมบูรณ์เถิด จากบทพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่5ข้อที่48ข้อที่6ส่วนปรีชาญาณที่มาจากเบื้องบน ประการแรกเป็นสิ่งบริสุทธิ์แล้วจึงก่อให้เกิดสันติ เห็นอกเห็นใจ อ่อนน้อมเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา บังเกิดผลที่ดีงาม ไม่ลำเอียงไม่เสแสร้ง จากบทพระวรสารนักบุญยากอบบทที่3ข้อที่17สะพานที่ทอดระหว่างโลกนี้และสวรรค์คือความเมตตา ถ้าเราตัดสะพานนี้ทิ้งไป เราก็เข้าสวรรค์ได้อย่างไร